สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศหนาวๆ เย็นๆแล้วก็ลมพัดแรงๆ ครับ ขณะนี้เวลาเก้านาฬิกา ครึ่งแล้วนะครับผมนะ เชือกแรกที่มา standby นะครับ ก็คือน้องบอพลอย เด็กหญิงบอพลอยของเรามาก่อนเป็นเชือกแรกเลยนะครับตอนนี้ มาอาบน้ำก่อนเลยนะครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับที่ควานพระพ่อควานพระเนี่ยพาอาบน้ำ อากาศมันหนาว จะดู ดูอาการครับ ดูสีหน้าสีตารู้สึกว่าจะไม่ค่อยพอใจในการ จะได้อาบน้ำตอนเช้าหรือเปล่าเนี่ย อืมกัดไม่ยอมปล่อยเดี๋ยวป้าพ่อเดี๋ยวก่อนป้า <laughs> หนูหนาว ดูดูดูงวงดูงวง ดูงวงฮะดูงวง ยังไม่อยากจะปล่อยนะ เพราะควานนี่จะหยิบออกจากปากไม่ยอมให้ออกนะ กลัวโดนอาบน้ำ แต่สุดท้ายก็ต้องโดนอาบอยู่ดีครับผม นี่ มาเป็นเชือกแรกนะครับน้องบอพลอยเชือกแรกเลยอาบน้ำนั่นแหละตอนเช้าดูแล้วนั่นน่าจะได้อาบตอนเช้าแหละ อาบเสร็จแล้วแหละแต่แต่ เล่นดินอีก เล่นฝุ่นอีกก็ต้องมาล้างอีกนะครับนี่ <laughs> สไตล์ ท่าทางของ น้องบอ ก็จะเป็นนั่งอ่าเขาเรียกว่ายืนยองๆ เดี๋ยวก็ดูจะวิ่งไปหา ไปหาไอเสา เสาที่พักนะ เดี๋ยวให้ควานพระพ่อพระเรา อาบให้น้องก่อน ในรอบสิบสามวันครับ นานาย หลังจากที่งานช้างมาเพิ่งลงคลิป คลิปแรกเลยนะครับที่ศูนย์คดนะฮะคลิปที่สองศูนย์คดเนาะ นะฮะหลังจากที่งานช้างผ่านไป กลับมาก็ เจองานหลายงานเลยครับผม นะจะได้พักไม่ได้พักเจองานงานขาวดำต่อเลย อ่าจะให้ไปถูกันพระพระจะให้ไปถูด้วย เนี่ยต้นนี้เลยนะฮะต้นพันชาตินี่ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะมันไม่ใช่ต้นที่ คุ้นเคย อืม ไม่ใช่เสานะอันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยจะพอใจ อืมต้องเสานู้นเสา เสานู้นนะ เนี่ยเสา ที่พักเนี่ยเป็นเสาที่ถูกใจ แต่ตรงนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันเท่าไหร่อ่ะ เออเอา เออ ไม่ค่อยพอใจในการจะให้ถู ต้น <laughs> อย่างนี้ ดูทาง ดูท่าทาง มันไม่ใช่เสาของเรา อืม เออ สงสัยว่า ต้นนี้ไม่ไม่ใช่ต้นที่ชอบ เออดูเสียงฟึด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  นะ อ่ะเดี๋ยวดูอาการต่อไปว่าจะทำยังไง เราก็เตรียมน้ำ พอควานพระเตรียมน้ำก่อน เตรียมปล่อยน้ำแล้วก็ ไป พ่นใส่ต้นไม้กับน้องอ่ะอ่า จะได้ลื่นๆจะได้ลื่นๆนี่รอแล้วรอแล้ว อดใจไม่ไหวเออ <laughs> มันไม่ใช่เสาที่ถูกใจครับมันไม่ใช่ เสาที่เราต้องการมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอน้ำจะเป็นยังไงดูนะ เดี๋ยวเจอน้ำจะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอน้ำเดี๋ยวเจอน้ำจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูอาการที่เวลาเจอน้ำเวลาเจอน้ำ ปกติน้านายจะมาดัก วันนี้ว่าจะดัก รอดูว่าช้างเชือกไหนจะมาก่อนพอดีนี่มาก่อนเลยฮะน้องบ่อพลอย อ่าจะจะดักถ่าย ว่าเชือกไหนนักแสดงของเราจะมาเป็นเชือกแรกนะครับ ดักไม่ทันครับวันนี้มาเจอ มาตะเกียงกวาดที่ลานแสดงอยู่นะฮะมาเจอน้องบ่อพลอยพอดีเลยกำลัง จะอาบน้ำแล้วนายก็เปิดคลิปเลยนี่โอ้ยดูฮะเจอน้ำปุ๊บนี่ โอ้โหมันมีความสุขมากเลยพ่อ นี่ฮะเจอน้ำปุ๊บก็ มันแล้วโอ้โหดูฮะ มันมีความสุขมากเลยอ่ะ ดูดูสังเกตดูตา อืม แต่อาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะฮะสำหรับต้นนี้นะ สำหรับต้นนี้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ มันต้องเป็นต้นที่เราชอบ เสาที่เราชอบ เดี๋ยวเสาที่ที่ชอบเป็นยังไงเดี๋ยวดู <laughs> สายยางโดนขโมยหมดโดนขโมยตัดไปหมดแล้ว อืม รู้สึกว่าจะไม่ค่อยพอใจนะสำหรับ ไอ้ต้นเนี้ย มันไม่มันอ่ะ เออแต่โดนฉีดน้ำไปแล้วก็จะ อืม อืม รู้สึกว่าจะถูไม่มันอ่ะ
ท่านนักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะชมการแสดงช้างรอบ
รู้สึกว่าจะถูไม่มันอ่ะ
สิบนาฬิกา
พอควานพระก็ฉีดไป
ก็เชิญท่านเข้าสู่พื้นที่ในสนามแสดงช้างได้แล้วนะครับ
พอควานก็ฉีดไป
ท่านที่ยังคงอยู่บริเวณรอบนอกขอแนะนำให้ท่านเข้าสู่
น้องบอกพลอยก็ถูไป ถูแบบไม่ค่อยมีอารมณ์ในการถูเท่าไหร่นะ แล้วก็ต้องมีจุดที่น้องชอบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ภายใน
ว่าจะเป็นจุดไหนนะครับเพราะ
โครงการโลกของช้าง
พ่อควานพระบอกว่ามันเป็นเสา
ทำกิจธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย
เสาจุดพักอะ
เข้าไปเลือกนั่งที่อัฒจันทร์ใต้โดม
เสาที่พักอะ
หลังคาสีน้ำตาลในสนามแสดงช้างได้เลยนะครับ
อืม
การแสดงช้างจะเริ่มขึ้น
โอ้โห
สิบนาฬิกาตรงนะครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง ท่านที่ประสงค์จะเข้าชมก็ขอแนะนำให้ท่านได้เข้าสู่พื้น่
นี
ภายในโครงการโลกของช้าง
ช่างมีความสุขเหลือเกินโอ้แม่เจ้าเอาได้เลยลูกให้มันหักเลยได้ไหม
ท่านนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายในพื้นที่โลกของช้างอยู่แล้วก็ขอให้ทำกิจธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย
อ้าว
เข้าไปเลือกนั่งที่อัฒจันทร์ได้ตามอัธยาศัยนะครับ
บรรยากาศ แบบนี้น้านาย เจอมาแล้วครับผมมีความสุขมากนะครับที่ได้ ฉีดน้ำให้ช้างตัวเองได้อาบ และน้องช้างเขามีความสุขในการอาบ พ่อควานนั่งดู มีความสุขนะ เห็นลูกของเรานี่มีความสุขนะมีความสุขจริงๆครับผม เก่าๆบรรยากาศแบบนี้ตอนน้านายเลี้ยง เห็นน้องเขามีความสุขนะ เรามีความสุขไปด้วยนะ จนกว่าเขาจะ ไม่ถูเองครับจนกว่าเขาจะพอใจเขาเดินออกไปอย่างเดียวนะ เคยไหมครับเห็นช้างตัวเองมีความสุขแล้วเรามีความสุข นั่งแบบนี้แหละ บางครั้งบางทีก็เห็นน้องเล่นโคลนเล่นดินก็นั่งดู น้องก็มีความสุขน้องก็ กรี๊ดกราด สบายๆเนี่ยเนี่ยคือ คือวิถีครับคือมันเป็นความสุข เห็นช้างของเราร่างกายแข็งแรง อารมณ์ดีเราก็อารมณ์ดีด้วยนะ ฉีดได้ทั้งวันนะ สมัยก่อนศูนย์คดก็ แบบนี้นะสมัยน้านายตอนนี้ยังที่ตรงนี้มันยังเป็นป่าอยู่ แล้วก็ฉีดไว้ข้างหน้าฉีดล้างทำความสะอาดข้างหน้าหน่อย จนกว่าเขาจะพอใจอ่ะจนกว่าเขาจะ หยุดเองอ่ะ เนี่ย เก็บบรรยากาศช่วงอากาศ เย็นสบายนะครับไม่ถึงกับขั้นว่าหนาวแบบ สุดๆนะมันอากาศกำลังพอดีอุ่นสบายนะครับ เนี่ยเลย ฉีดได้ทั้งวันนะถ้าไม่กลัวเปลืองน้ำนะ <laughs> ยังไม่พอใจยังไม่พอใจ การให้ช้างได้ถูต้นไม้ถู อะไรต่างๆในเล่นโคลนก็จะเป็นการ ช้างเขาจะรู้ทำธรรมชาติของเขาก็จะเป็นการขัดสีฉวีวรรณน่ะ ขัดตัวเองเนี่ยขัดพวกขี้คงขี้ใครออกนะครับได้เล่นแบบ ปลดปล่อยนะอย่างเงี้ยเวลาช้างเล่นน้ำเนี่ยโอ้ยได้ปลดปล่อยเลยฮะเล่นแบบเต็มที่เลยนะ ฟาดงวงฟาดงาใส่ช้างใส่ควานนั่นแหละ นะเขามีความสุขนะเวลาเล่นน้ำเนี่ย อารมณ์ของช้างนะครับที่อารมณ์ดีที่สุดในช่วงเวลาเขาเล่นน้ำเนี่ย ได้ลงอาบน้ำเล่นน้ำเล่นโคลนเขาจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ นี่อันนี้ ควานพระวัด ถูเร็วๆหน่อยจะได้จะถึงเวลาแสดงแล้ว โอ้โหเขาก็ยังไม่ยอมนะ เออเออ นี่ถ้าเล่นน้ำเนี่ยโอ้โหเอาไม่ขึ้นนะเป็นชั่วโมง ถ้าได้ลงเล่นน้ำน้ำบ่อน้ำห้วยน้ำ น้ำมูลน้ำชีเนี่ยไม่ ไม่อยากจะขึ้นเลย ลงไปเอาก็ไม่ได้ ต้องนั่งเฝ้าอยู่เป็นชั่วโมงจนกว่าเขาจะพอใจ จนกว่าเขาจะพอใจ พอควานพอควานพระเรียกแล้ว อ่ะมาไหม อยากเล่นต่อเหรอ <laughs> ก็เหมือนเด็กๆนะเหมือนเด็กน้อยนะ พอควานเรียกตบงวงแล้วไม่พอใจพวก โดนเรียกแล้วงานเนี้ย อืมโดนเรียกแล้วไม่พอใจแล้ว <laughs> โดนเรียกปุ๊บตบงวงปุ๊บ กำลังมัน ไม่พอใจนะ หนูอยากเล่นต่อหนูอยาก <laughs> ฟาดงวงฟาดงาน อยากเล่นต่ออยากเล่นต่อ นี่ ถ้าได้อาบน้ำน้ำห้วยนะเอาไม่ขึ้นนะเรียกยังไงก็ไม่ขึ้นหรอก อ่าไปแล้วไปแล้วดูทำสีหน้าสีตาไม่ค่อยพอใจนะกำลังมันนะ กำลังมันก็ ไม่ได้นะดูเพราะว่าถึงเวลาทำงานละอืมอ่ะ อืม จีบอ อ่ะเก็บบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับของ น้องบอพลอยนะครับกับพ่อควานพระนะครับให้ แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับกับความน่ารัก ของนักแสดงของเรานะครับของช้างนะครับหนูนะโอ้นี่ อ่า อยู่แบบวิถีนะฮะวิถีบ้านๆนะครับวิถีกวยอาเจียง นะคนกับช้างนะครับ เราอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขมีความรักอย่างนี้แหละ เห็นช้างมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับควานก็ สุขภาพจิตสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงด้วยนะฮะถ้าวันไหนที่ช้างตัวเองไม่สบายเนี่ยโอ้ ก็เหมือนกับลูกเราไม่สบายแหละนะครับ น่ารักมากเลยอ่ะดูอ่ะ อืม <laughs> เปียกหมดแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่า ไปเดี๋ยวจะไปเล่นดินต่อหรือเปล่าเนี่ย อ่านว่าว่าเปียกหมดแล้วอ่ะ ไปแล้ว อย่าลูกอย่าไป เล่น <coughs> ต้นไม้อีกแล้ว เคยเลื่อเนาะ จุไหนไหมมานี่เร็ว จุไหนมานี่ ไปถูต่อไปมาเนี่ย ลงไปถูนั่นต่อไป ไปถูหลักนู่นก่อนไปไปลงไปหืมอีหนูนะเฮ้ยจะจะแกกระแตะเนาะ เจ๊น่ะเจ๊เทิร์นให้ แล้วก็โดนเขา ด่าอีกไปตรงไหนอ้าวเสาไหน เสาไหนเสาไหนไปดูนะเสาไหนเสาไหนอ้าวเสาไหนไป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 เสาไหน <laughs> เอาเอาเดินเอาเดิน เดิน ไหนโอ้ยเสาต้นนู้นนะ ต้นนู้นบอกว่าควานว่าชอบต้นนู้นแต่ไม่ใช่เสานะ นั่นนะ เปียกนะมันหนาวแล้ว <laughs> เย็นแล้วควาน <laughs> ครับก็คลิปนี้ก็ได้ชมบรรยากาศความน่ารักของอีหนูบ่อพลอย นะน้องถุงเงินลูกสาวมาแล้วนู่นมาเมื่อกี้โอ้ยน้ำโมมาแล้วโอ้หุ้ยมานะทีมงานครับสุพจน์แล้วก็น้องนำโชคนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวนานายขออนุญาต ไป ทำภารกิจนะครับในการแสดงต่อนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้กับช่องน้านาย Family ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ เปิดเพลงอยู่นะ